ตอนนี้นะเราก็ขึ้นรถบัสฟูนิคูล่านะเราจะขึ้นเขากันก่อนนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นกระเช้าขึ้นไปได้มันจะมี cable car ขึ้นไปแต่ว่าวันนี้เขาปิดเราก็เลยต้องนั่งรถบัสมาแทน อันนี้ก็คือบริเวณชายฝั่งท่าเรือนะเนี่ยเดี๋ยวบิวซังจะไปขึ้นรถ ไปขึ้น cable car ไอ้แดงๆในกระเช้าเนี่ย มันจะขึ้นไปฝั่งนู้นเลยเนี่ย ตรงนั้นคืออนุสาวรีย์โคลัมบัสนะ อ่าขึ้นรถบัสมาถึงบนภูเขาละเดี๋ยวเราก็จะไปนั่ง cable car ต่อ นี่ก็ซื้อตั๋วได้แล้วนะคนละอ่า สิบจุดแปด ยูโรนะไปกลับ อ่าเราก็เข้ากัน อ่า เราเข้าเลย อันนี้ก็คือกระเช้าที่เราจะขึ้น นี่นะเดี๋ยวเราจะขึ้นจากตรงนี้นะ ตรงนี้เห็นไหมเห็นกระเช้านี้ไหม เราจะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็หักมุมแล้วขึ้นมาบนปราสาทตรงนี้เพื่อไปดูวิวรอบๆเมืองบาร์เซโลนานะแล้วก็ขึ้นกลับ
Sieht natürlich auch schön aus, ne? Guck mal.
Mhm.
Mhm.
Das ist ruhig, ne?
โอ้ยดูวิวนั้นสิสวยมากเลยวิวในเมือง
Toll, ne? Guck mal. So, nehme ich das hier durch die Scheibe hinkriegen.
Mhm.
Papa ruft an.
Also, schon für die Richtung
Ja, aber ich mach's nicht. Das sieht ja auch toll aus. Ich über der Bordstein rausfahren.
โอ้ยเห็นวิวทั้งเมืองสวยมาก
Aber ich denke, kannst du von oben wahrscheinlich noch viel
Man weiß ja nicht, ne? Wenn das da oben
ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะเราก็มาเดินเล่นที่ปราสาทกันแป๊บหนึ่งก่อนสถานีนี้ชื่อว่าสถานีอ่าเทเลเฟริกเดอเมน เมนติจุยอะไรสักอย่างนี่แหละ ตรงมุมปราสาทนะก็จะมีอันนี้เป็นปืนใหญ่โบราณ อ่ะคุณนายแม่ที่ไปยืนยิงปืนใหญ่อยู่บนนั้นนะอ่ะ สะดุดต่างหากตอนขึ้น อ่ะลงมาได้ละ อันนี้เราก็เดินมา ข้างๆปราสาทนะ มันก็จะมีตกแต่งเป็นสวนอยู่ข้างในคูข้างๆปราสาทนี่แหละ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน นี่อันนี้ก็บริเวณหน้าปราสาทนะแต่ว่าเราไม่ได้เข้า เราขึ้นมาดูวิวตรงนี้เฉยๆ อูมาด้านหลังของปราสาทนะมันจะเจอท่าเรือพอดีเลยอ่ะ สวยจริงๆเลยนี่ เนี่ยนี่เรือที่บิวสั่งขึ้นมานะลำนี้ วันนี้เรามายืนข้างๆสวนในคูสวนเมื่อกี้นะ
ที่ที่พักระดับอะไรหนึ่งถึงห้า
นี่ก็กำแพงเมืองไอ้กำแพงปราสาทอีกด้านหนึ่ง มองลงมาก็จะเป็นท่าเรือมีอ่า แท้งน้ำมัน ที่เก็บคาร์โก้สินค้าต่างๆ โหอันนี้แบบเป็นพาโนรามาวิวแบบว่าไกลมากๆอ่ะ อันนี้คุณนายแม่เข้าไปนั่งใน กระเช้าเรียบร้อยแล้วนะดูต่างๆเข้าไปแล้วอ่ะ
Also einen Druck, einen komischen, ja, ja. So Knopfform.
Müssen wir Kaffee trinken gehen und ein Eis essen.
Und zuerst müssen wir am Strand.
อุ้ยนี่สวย มาก
Jetzt steigen wir jetzt ein und steigen wir dort aus.
Dort, wo die, der Knoten ist, dort essen wir dann ein Eis.
Genau.
Aber zuerst fahren wir das.
Nein, da fahren wir zuerst mit dem.
Ja, jetzt habe ich ja genug gesehen wieder.
นั่นโบสถ์ที่เราไปเมื่อกี้ป่ะ เนี่ย
Das ging ja auch schon unfair.
อ่าใช่จริงๆด้วย
Nein. Man gewöhnt sich an alles Schöne. Ne?
Wo ist denn das Sagrada? Ja.
Müssen. Steigen wir jetzt in der Mitte noch mal aus, oder?
Ja. So, dann zweite war noch nicht aufgegangen. Was ist denn das da drüben für ein Viertel, was so hoch ist? Da was so rausragt irgendwie.
Mhm.
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีที่ชื่อว่าดรัสเนสนะ มันก็จะมีรูปปั้นของ อ่าไม่ใช่รูปปั้นสิอนุสาวรีย์ของโคลัมบัส อยู่ตรงยอดตรงนี้เนี่ยนี่คือโคลัมบัส อนุสาวรีย์เนี่ยก็จะตั้งอยู่หน้าท่าเรือเลยนะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บริเวณหน้าท่าเรืออยู่ ตอนนี้ก็จะแบบมีเป็นลานกว้างๆให้ผู้คนเข้ามาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีพวก street performance อะอย่างเจ๊เนี่ย เป็นคนก็ทำเป็นหุ่นทองคำ
เอามือไปแย่งคนอื่น
เป็นเป็นเจ๊หุ่นทองคำส่วนตอนเนี้ยก็กางร่มอยู่ คืออะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออก แต่ดูว่าเป็นศิลป์ศิลป์แล้วกัน
ใจ
เนี่ยนี่ก็คือหุ่น ดูชุดของเขาสิแบบว่า มีพัดลมด้วยอ่ะที่หน้าอกกับ ชุดระบายความร้อนอ่ะ
ของใครไปให้เดี๋ยวดูมีคนไปให้มันก็จะ
ดูพอคนไปให้ อ๋อ ตรงนี้นะ ก็อยู่ที่ถนนตรงหน้าสถานีเมื่อกี้แหละ ก็จะมีมูเซเดเซล่า เป็นพิพิธภัณฑ์สักอย่างหนึ่ง อันนี้อ่า Wax Museum
กระพริบตาไหม
อันนี้คือคนจริงหรือเปล่า คือคนจริงไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
นี่อันนี้ ข้างข้างนอกเป็น แกะสลัก พอข้างในมันก็จะเป็นอัฒจันทร์ อันนี้ดูถนนคนเดิน อามีเด็กแต่งชุดระบำฟลามิงโก้ด้วย สีแดง ตามข้างๆถนนเขาก็จะมีร้านขายกาแฟนั่งจิบกาแฟตากแดดกัน ร้อนจะตายนั่งตากแดดกัน พวกนี้นี่ อ๋อตรงนี้ค่อยน่ากินหน่อยเพราะว่ามัน ร่มๆโอ้ดูบ้านทรงสเปนสิ มีแกะสลักเป็นลวดลายอย่างนี้อีก ดูบ้านข้างๆนะ เป็นทรงสเปนอะแต่มีลวดลายจีนอีกแล้วอะ เนี่ย ทำไมชอบเอาลวดลายจีนมาทำบ้านเนี่ยไม่เข้าใจ แต่ผสมกันแล้วก็กลายเป็นบ้านฝรั่ง ตามข้างทางเขาก็มีเขียนเป็นหมูเขียนภาพ ระบำสเปนนี่ โอ้นี่ตึกนี้ก็ตกแต่ง ด้วยกระเบื้อง มีระบงระเบียง รูปปั้นหญิงสาว อันนี้คือโรงแรมหรือเปล่าเนี่ย นี่ตอนนี้เราเข้ามาจุตุรัสใจกลางอะไรสักอย่างหนึ่ง เขามีขี่จักรยานอะไรด้วยไม่รู้ ขี่จักรยานไปเที่ยว เป็นจัตุรัส อันนี้เดินถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะแต่ว่า เห็นคนโคเยอะดีก็เลยเดินตามมา คิดว่าน่าจะเป็นถนนสายช้อปปิ้งนะ โอ้ดูนี่สิเหมือนเขาเอา ลวดที่ทำรั้วเนี่ยมา มาทำเป็น ประติมากรรม ชิ้นเอกตรงนี้เลยเนี่ยใหญ่มาก แล้วเราก็มาถึง ลานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ดูนี่เขามีรับสอนภาษาอังกฤษแบบนี้ด้วยเหรอ รับสอนภาษาอังกฤษ รับสอน graphic design รับสอน web design ริมถนนเนี่ยนะ รู้แล้วตอนนี้นะเราอยู่ที่อ่า เพรส ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะเพรสเดอะซันจูโม ก็เป็น square ตรงนี้หน้า Tourist Information นี่เขาทำอะไรกัน เขาแต่งงานกันเหรอ
เออผู้ชายผู้ชายด้วยกันแหละ
อ๋อผู้ชายสองคนนี้ก็แต่งงานกันแหละ ใช่เหรอไม่น่าใช่นะน่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถราง ที สี่ นะ เราก็มานั่งรถเล่นรอบเมืองโดยใช้บัตรหนึ่งวันที่เราซื้อมานั่นแหละบัตรสองวันสิ
Propera parada, Marina. Enllaç amb metro, línia u.
สังเกตนะทุกที่เลยนะในสเปนเนี่ยมันจะมีเกาะกลางถนนเนี่ยแต่เกาะกลางถนนเนี่ยคือคนเดินเล่นได้อะมีจักรยาน
Propera parada, el Maresme.
ขี่ แล้วก็มีที่นั่งให้คนเดินเล่นได้ไม่มีรถเลยเพราะรถจะวิ่งซ้ายขวา
Enllaç amb metro, línia quatre.
อ่ะตอนนี้เราก็นั่งรถเรื่อยๆนะแล้วก็มาถึงที่ สถานีคาตาลุญญานะ มันก็จะมีน้ำพุตรงกลางลานอย่างเงี้ย เป็น square นี่บรรยากาศรอบๆน้ำพุนะ มีแม่นางเทพีอย่างนี้ด้วย หน้าน้ำพุนะก็จะมีห้างสรรพสินค้าใหญ่อันหนึ่งอ่านชื่อไม่ออกข้างบนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลานที่เขามา เล่นอะไรกันตรงนี้ ตอนนี้นะประมาณอ่าทุ่มห้าสิบนะบิวซังก็จองตั๋ว ไว้ดูละครไม่ใช่ละครสิระบำฟลามิงโก้นะไว้ตอนสองทุ่มครึ่งระหว่างนี้ก็มาหาอะไรกินก่อน ระบำฟลามิงโก้นะก็คนละสิบเจ็ดยูโรไปดูแบบไม่มีอาหารนะแบบดูอย่างเดียว เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนนี้ระหว่างรอไปกินอาหารก่อน อันนี้คุณนายแม่ก็สั่งเนื้อสเต็กนะโอ้โหชิ้นใหญ่มากเลยอะ ราคาไม่แพงนะ เจ็ดจุดห้า ยูโรเองทั้งจานเนี่ยส่วนของบิวซังก็สั่งเป็นปลาแซลมอนแล้วก็มีปลาหมึกนะเป็นสลัดอันนี้อันนี้ราคา แปดจุดห้า นี่ตอนนี้เรากินอาหารเสร็จแล้วเราก็มาดูระบำฟลามิงโก้กันนะซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเขาไม่ให้ถ่ายข้างในแน่ๆเลยนี่เลย ระบำฟลามิงโก้ที่บิวซังจะไปดู อันนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นโรงละครเก่าแก่ด้วยนะเปิดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะ มันจะมีแบบว่าหลายๆแบบแบบว่านั่งกินข้าวไปด้วยดูไปด้วยก็ได้แต่ว่าอย่างนั้นแพงบิวซังก็ไม่เอาก็ไปดูอย่างเดียว ดูเอาเอาแบบหอมปากหอมคอนะแบบสี่สิบนาทีเป็นมินินะนี่อันนี้เลยคนละสิบเจ็ดยูโร ตอนนี้นั้นเราก็กำลังเข้ามารออยู่ มีแขกเข้ามารอด้วย เดี๋ยวทัวร์ไม่ใช่ทัวร์สิอ่าโชว์จะเริ่มตอนสองทุ่มครึ่งนะแล้วก็แสดงสักสี่สิบนาทีนะก็จะจบตอนสามทุ่มสิบนาที
Y en toda la parte del mundo se cuenta de vida. Se cuenta
แต่แต้นถึงห้องในโรงแรมแล้ว อันนี้คือโรงแรม เอช สิบ Gallery ห้องดูดีดูดีดูเป็นแกลเลอรี่จริงๆเลย นี่มีเครื่องชงกาแฟนี้ด้วย มีกาแฟยี่ห้อนี้ด้วย คุณนายแม่ชอบกินอันนี้ อันนี้คือหน้าโต๊ะเครื่องแป้งนะ ลงนิดหนึ่งของเยอะ อุ้ยมีมีที่แบบว่าเสียบ iPod อะไรฟังเองก็ได้ ดูห้องน้ำก่อนสิ เอาดูห้องน้ำสิ ห้องน้ำอุ้ยดูสวยสวยสวย มี amenity แบบว่าครบครันเลยพรุ่งนี้ เป็นห้องอาบน้ำแบบ shower นี่ตอนเช้าก็ลงมากินอาหารเช้ากันที่ห้องอาหารเช้าในสวนของโรงแรม โอ้แลดูดีจังเลย จริงๆเขานั่งกินข้างในกันแหละแต่ว่าบิวซังกับนายแม่อยากมานั่งกินในสวน อ่ะตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งนะในบาร์เซโลนานะ เราก็มาเดินเที่ยวรอบๆเมืองกันก่อน วันนี้บิวซังมีเวลาประมาณสักครึ่งวันนะ ก่อนที่จะไปสนามบินบินไปที่มาดริดต่อนะ ที่แรกที่เราจะไปวันนี้นะคือ Casa Milà นะ ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่อ่าเศรษฐี ชาวสเปนนี่นะเขา จ้างให้เกาดี้เป็นคนออกแบบ เพราะฉะนั้นมันจะแบบว่ามันจะอลังการอ่ะ มันจะแบบ วิจิตรแล้วมันมีส่วนโค้งส่วนเว้าอะไรเงี้ย เหมือนกับโบสถ์เมื่อวานที่เราไปดูเลย จริงๆเนี่ยเกาดี้เนี่ยเขาไม่ได้สร้างเฉพาะโบสถ์หลังนั้นหลังเดียวเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยที่สร้างวัดร่องขุนที่เดียวนะ คือเกาดี้เนี่ยเขาสร้างประมาณเกือบทั้งเมืองสเปนเอ้ยเกือบทั้งเมืองบาร์เซโลนาเลย เขาสร้าง ตรงนู้นสร้างตรงนี้สร้างสวนสร้างอพาร์ตเมนต์สร้าง ออกแบบอพาร์ตเมนต์ออกแบบตรงนู้นตรงนี้แบบตามถนนนะเยอะแยะมากๆเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นส สถาปัตยกรรมที่เกาดี้เป็นคนออกแบบเนี่ย ทั้งเมืองบาร์เซโลนาเลย คือเขาสร้างเมืองเลยแหละไม่ใช่สร้างเฉพาะโบสถ์ที่เดียว และแล้วเราก็มาถึงแล้ว Casa Milà แล้วเขาเอาผ้ามาปิดทำไมเนี่ย อะไรอ่ะเราอุตส่าห์จะมาดูสถาปัตยกรรมของเกาดี้อ่ะเรามาเจอแบบ เป็นแผ่นปริ้นบนผ้าแล้วแบบ เคลือบ คลุมไว้ทั้งอาคารอย่างเงี้ยแล้วจะเห็นไหมเนี่ย แต่เขาบอกว่าขึ้นไปข้างบนได้นะ รู้สึกจะเสียคนละยี่สิบยูโรหรือเจ็ดยูโรจะไม่ได้เนี่ย ขึ้นดูวิวข้างบนได้ ข้างบนก็จะมี อะไรสวยๆเนี่ยแต่เราคงไม่ขึ้น เราเดินรอบเมืองเฉยๆ หูจะเสียดายอ่ะไม่ได้เห็นนะดูดิเห็นจะนั่งร้านอีกแล้วว่าไปไหนมันต้องมีนั่งร้านตลอดเลยมันจะนั่งทำไมในร้านเนี่ยฮะ ดูซิ เอาเดินไปดูข้างๆก็ได้ ข้างๆเหมือนจะเห็นอยู่ อยู่หลัดๆตรงนั้น ตอนนี้นะบิวซังก็อยู่ที่หน้า Casa Milà นะอยู่บนถนนพาสิกเดกาเซียนะ แต่เสียดายมันมองไม่เห็นหน้าเนี่ยอดถ่ายรูปกับ สิ่งที่สวยๆงั้นตึกสวยๆงามๆเลยเนี่ย อ่าเนี่ยยังโชคดีนิดนึงที่ว่าด้านข้างมันไม่ปิดนะมันยังเปิดให้ดูได้อยู่ เนี่ยอันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ข้างบนนะแล้วดูสิเขาออกแบบว่ามีเหล็กตรงเนี้ย
ลูกโป่งระเบิด
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะอ่าเขาใช้คำว่า disgust เลยนะคือแปลว่า อัปลักษณ์หรือว่าน่าเกลียดอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่อย่างนี้ได้ คือเอาเอาเหล็กมาสร้างคู่กับหินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้นะตึกเนี้ยขึ้นทะเบียนยูเนสโกเรียบร้อยแล้วนะ ดูเหล็กที่อ่อนช้อยใช่ แต่ดูไปมันก็แข็งๆเนาะ
โหยนี่ถ้าสร้างทำมาปิดระเบียงบ้านเรานี่แพงมาก
อันน่ะ ก็คงจะแพงอ่ะเพราะว่าเนี่ยมหาเศรษฐีเป็นคนจ้างเกาดี้เป็นคนออกแบบ
จอดี้ดลจิตดลใจให้มีเงินปลูกบ้านแล้วทำตามที่อยู่ออกไอเดียให้เลย
อ่านี่
สิงมันเลยสิงมันเลย
คุณนายแม่กำลังอธิษฐานอยู่นะอธิษฐานดังไปหน่อยไหมนั่นน่ะ นี่นะค่าเข้านะ ผู้ใหญ่ก็คนละยี่สิบจุดห้าเลยนะแบบว่าแพงมากอ่ะ แล้วเข้าไปข้างบนนะก็จะเห็น วิวประมาณอย่างนี้ แต่เท่าที่เคยเห็นภาพนะขึ้นไปนะมันก็จะมีแบบว่า ปิดนั่งร้านบางส่วนอะไรอีกอะ ไม่ขึ้นอะแพงมากเลยอันนี้ยี่สิบอะ ดูอันนี้แค่ประตูนะ เขาก็แบบเอาเหล็กมา ทำเป็นลวดลายอย่างเงี้ย ดูประตูบานใหญ่ๆอ่ะ ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ